อ่าลงมาช่วยเหลือประชาชนครับ เราถึงกระบวนการ
ครับ ผมเอกนัฏ พร้อมพันธ์นะครับในนามของ กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็รวมไปถึงวันนี้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับของจังหวัดชุมพรเนี่ย เราทราบดีถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในภาคใต้เนื่องจากล่าสุดเนี่ย หลายคนประสบกับความเดือดร้อนก็คือน้ำท่วมน้ำท่วมหนักมากนะครับ ผมเองเนี่ยในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ขอให้ทีมงานในพื้นที่รวมไปถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ตัวแทนผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยได้ออกหน่วยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอยู่อย่างต่อเนื่องโดยตลอดทุกพื้นที่นะครับวันนี้เองเนี่ยถึงแม้ ตัวมวลน้ำจะลดลงแล้วแต่ที่สำคัญก็คือการฟื้นฟูนะครับก็มารับฟังปัญหามาช่วยเรียกร้องเรื่องเงินช่วยเหลือ เก้าพัน บาทรวมไปถึงนำข้าวของนะครับที่ได้รับบริจาคมารวบรวมมาจาก ผู้ที่มี จิตใจเมตตาเนี่ยเราก็รวบรวมมาแล้วก็ส่งต่อมาช่วยเหลือทุกครอบครัวทุกคนที่ประสบกับน้ำท่วมอยู่ในวันนี้ที่เขาทะลุแล้วก็ไปที่นาสักเดี๋ยวจะไปที่เขาค่ายต่อนะครับก็ไปทุกพื้นที่ครับ ได้เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่คราวก่อนผมมาเนี่ยมีโครงการที่ดำเนินการตั้งแต่เป็นคลองส่งน้ำนะครับคลองขุดตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็ทำให้การระบายน้ำ เร็วขึ้นแต่สำหรับ จุดอื่นๆเนี่ยอย่างเราเห็นว่าเขาทะลุเขาค่ายเนี่ยก็ออกมาจากพื้นที่ที่มีคลองชลประทานมีคลองระบายน้ำเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนานะครับ น่าเสียดายครับไม่ไม่ใช่ไม่มีบ้านเราเนี่ยเวลาหน้าแล้งก็ไม่มีน้ำสำหรับการทำการเกษตรนะครับ ปรากฏว่าพอฤดูฝนพอฝนตกหนักก็น้ำท่วมขัง สำหรับชาวใต้เนี่ย โชคดีหน่อยเวลาท่วมก็น้ำมาเร็วไปเร็วนะครับมาแล้วเสร็จถ้าน้ำทะเลไม่สูงก็ระบายออกได้เร็วนะครับแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องการฟื้นฟูอย่างนี้สภาพอากาศแปรปรวนครับเราก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนดีที่สุดนะฮะเราเองก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องของคลองเก็บน้ำนะครับพื้นที่เก็บน้ำแก้มลิงต่างๆเพื่อที่จะเก็บน้ำในฤดูฝนแต่ที่สำคัญที่สุดก็มีพื้นที่สำหรับเก็บน้ำระบายน้ำในช่วงที่ฝนตกหนักๆด้วยนะฮะแต่สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ย เต็มที่อยู่แล้วครับ มีหัวหน้าพรรคท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคตัวผมเองก็ได้ ประสานความช่วยเหลือส่งต่อมาในพื้นที่ผ่านผู้แทนราษฎรอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ท่านก็อยู่ในเขตตำบลนาสักอยู่ช่วงนี้นะครับ ทำความอบอุ่นถามความรู้สึกนะครับท่าน และเดินทางมาถึงแล้วนะครับแล้วก็จะจากว่าท่านยังไง ขบวนเป็นยังไงเวลาแต่ถุงยังชีพนะครับเพราะว่า พวกเราชาวตำบลเขาทะลุนะครับ มีโอกาสที่จะได้ พรรครวมไทยสร้างชาติและก็ทีมงานวันนี้ได้กว่า
นะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสพบปะกับพี่น้องขอเสียงปรบมือท่าน เอกนัฏ พร้อมพันธ์ครับ นะครับท่านเดินทางมา ให้กำลังใจพวกเรานะครับเพราะว่าปีนี้ชุมพร หนักพัฒนาครับนะครับเห็นในโทรทัศน์กันทุกวันนะครับท่านเดินทางมาร่วมกับ คณะของพวกเราด้วย วันนี้นะครับเรามีทีมงาน เดินทางกันมาหลายท่านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาทะลุนะครับก็เดินทางมานะครับเพื่อให้การต้อนรับท่านด้วยนะครับพี่น้องชาวเขาทะลุนะครับปีนี้คงตัดเข้าสู่ช่วงของการพบปะพูดคุยเลยนะครับเพราะว่าท่านเองคงมีภารกิจหลายที่นะครับแล้วก็เรามีภารกิจในพื้นที่ก็เยอะมาก นะครับโอกาสจากนี้ไปนะครับ นะครับได้ นำเรียนสื่อสารพบปะกับทุกท่านและตัดเข้าสู่ช่วงของการมอบ ของช่วยเหลือพี่น้องในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่าน เอกนัฏ พร้อมพันธ์ สาวผู้น่ารักนะ น้องปุ้ยนะครับท่าน สุพลจุมใส สมาท่านสันไส้ตั้ง สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรเขตที่หนึ่งเขตที่สองท่าแซะ แล้วก็ท่านนพร ลุงสิทธิ์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รับน้ำน้ำไม่สามารถที่จะไหลออกไปถ้ำ แล้วก็ครัวเรือนบ้านเรือนเสียหาย แล้วก็บางส่วนอีกอีกร้อยครัวเรือนนะครับอันนี้ก็ ชาวตำบลเขาทะลุนะครับวันนี้ขอบคุณท่าน รัฐมนตรีนะครับท่านเอกนัฏเป็นตัวแทนขอต้อนรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งและก็พวกเรานะครับขอเป็นกระบอกเสียงซึ่งชาวบ้านนี้ก็โทรถามกับพวกเราแต่ว่าหนังสือสั่งการก็ยังยังไม่ไม่ชัดเจนในส่วนของ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ท่านเลขานายกนะครับท่านคณิน พรหมหารนะครับ ท่านประธานสภา องค์การบริหารส่วนตำบลเขาทะลุท่านวราชัยท่านตีใช่ครับ ท่าน มีทั้งหมดสิบเอ็ดหมู่แล้วก็วันนี้ เนื่องจากว่า ก็มี
รู้ไหมว่าเวลาน้ำท่วมต้องนึกถึงใคร นึกถึงใคร ท่านนายกหรือเปล่า นายกสุรเชษฐ์ป่ะ ไม่ใช่สสวิชัยสสลูกช้าง ลูกหมี เที่ยวต่อไปนะครับถ้าน้ำท่วมเดือดร้อนเมื่อไหร่นี่ นึกถึงคนคนนู้น ที่อยู่ในรูป เห็นไหมครับ ที่ถือว่าเป็นสสขวัญใจของทุกคนและเป็นพี่ชายที่รักของผมก็คือสสลูกช้างครับท่านสสชุมพลจุลไสย ออกช่วยเหลือน้ำท่วมทุกวัน จนตัวค้ำหมดแล้วครับเนี่ยสสสันแซ่ตั้งครับสสชุมพรสสวิชัยสุดสว่างสสรวมไทยสร้างชาติ สามคนเลยสำหรับชุมพรเขตหนึ่งเขตสองเขตสาม รวมไทยสร้างชาติทั้งสามคนรวมไปถึงท่านอดีตสสท่านสสลูกหมีครับสสชุมพลจุลไสย นี่พี่ชัยกิน รัฐมนตรี ว่าการอุตสาหกรรมก่อนผมพรรครวมไทยสร้างชาติเหมือนกัน พอเป็นเสร็จเบื่อแล้วเลยบอกให้น้องขิงมาเป็นแทน แต่ตอนนี้โชคดีอุตสาหกรรมช่วยกันทำงานมันมีรัฐมนตรีสองคนมีท่านงาน พูดคุยแลกเปลี่ยนกับทีมงานของพรรครวมไทยสร้างชาติ แต่พอทันทีที่ผมรู้ว่า น้ำท่วมชุมผมก็โทรหาท่านสสลูกช้างทันที ว่าสถานการณ์เป็นยังไง ก็ทราบว่าทางสส ทีมงานของท่านนายกทั้งนายกอบตท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ
นะครับจากแหล่งต่อยอดส่วนหนึ่งครอบครัวจงใส นะครับตั้งแต่โน้นสมัย พี่ลูกหมี นะครับ เรียนเชิญท่าน ทุกท่านนะครับ นะครับเดี๋ยวเดินไปรับน้ำหมุนนู้น นะครับ นะครับนี่เป็น แรงใจนะครับอาจจะมูลค่าไม่สูงมากนักนะครับแต่เป็นหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจที่ทางท่านรัฐมนตรี
อ่าสวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลเขาทะลุนะครับ ผมกับผู้ใหญ่สนิทกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติ และมาให้กำลังใจพี่หอยด้วยครับ แล้ว พี่หอยนี่เลือกตั้งปลายปีหน้า นะครับ ถ้ายกเทศบาลก็อย่าลืมพี่หอยนะครับ พี่หมีลืมได้ลืมหมีได้แต่อย่าลืมหอยนะ นะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติ รับใช้ยินดีครับ อ่าขออนุญาตปรบมือดังๆอีกสักครั้งให้กำลังใจท่านเอกนัฏนะครับ และเดี๋ยวก็เสร็จภารกิจนี้ก็ท่านเอกนัฏก็จะไปที่เขาค่ายกันต่อนะครับ เมื่อกี้
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านสุพลจุนใสส่วนตำบล นะครับได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับติดต่อประสาน นะครับให้ ทีมสาวเขาทะลุนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนทุกครัวเรือน นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายล็อตนะครับ